หลังจากคลิปนี้ดังเป็นพลุแตกนะคะ ก็มีหลายคนทักมาเยอะมากว่า เฮ้ย การเป็นบาริสต้ามันหนักถึงขนาดพี่ก้องต้องออกโรงเลยเหรอ คลิปนี้ก็เลยจะมารีวิวตำแหน่งบาริสต้าว่าต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ แต่ละมื้อแต่ละ day ชีวิตของบาริสต้านะคะ ส่วนใหญ่จะมี สาม ระยะ ระยะแรกนะคะ ก็จะเป็นระยะการล้างอุปกรณ์ เราก็จะคอยเก็บของล้างอุปกรณ์เตรียมของให้พร้อมนะคะ
ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานนะ
ระยะที่ สอง จะเป็นระยะการเรียนรู้สูตรนะคะ แล้วเราก็ชงชงชงอย่างเดียวเลย มันจะท้าทายตรงที่บางครั้งเนี่ยก็จะมีลูกค้าสั่งอะไรแปลกๆนะคะ อย่างเช่นแบบ
Low calorie, no bake, no refrigerate, no flour, no sugar, no gluten, no egg, no.
ระยะสุดท้ายนะคะก็คือการทำแคชเชียร์นั่นเองค่ะ เราก็จะได้คุยกับลูกค้ามากขึ้นนะคะ ได้เจอคนมากขึ้น แต่น้องๆก็บอกว่าพี่ผมเป็นบาริสต้านี่แหละผมสนุกที่สุดแล้วเหมือนเล่นขายของเลย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยสมัครไปในฐานะบาริสต้านะคะ เราจะได้ลงร้านไหนเนี่ยนายจ้างจะเป็นคนเลือกร้านที่มีตำแหน่งว่างให้เราเอง แต่ละร้านนะคะก็จะมีเวลาเปิดปิดของมันดังนั้นกะของเราเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเวลาเปิดปิดของร้านค่ะ จะเป็นกะเช้ากะบ่ายกะเย็นหรือว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ได้ สรุปนะคะบาริสต้าเนี่ยก็จะเหนื่อยแค่ช่วงแรกที่ train เท่านั้น แบบว่ายกของจัดของแต่ถ้าเราคุ้นชินแล้วเนี่ยเราก็จะทำงานได้แบบ flow flow เลย ใครที่แบบเออสายติดสายชงนิดนึงแนะนำเลยค่ะ